สวัสดีค่ะ ดิฉันพิมยาดาไลสวัสดิ์ครูแป้งนะคะ เป็นผู้จัดการด้านการเรียนรู้มาจากบริษัท WORATHAN Technology วันนี้ทางบริษัทมีความยินดีที่คณะผู้บริหาร โรงเรียนรักวิทยา ได้เล็งเห็นความสำคัญในด้านการจัดการเรียนรู้สื่อเทคโนโลยี AR/VR ซึ่งเป็นนวัตกรรมในศตวรรษที่ 21 เพื่อยกระดับการเรียนรู้สู่ระบบการศึกษายุคไทยแลนด์ 4.0 วันนี้ครูแป้งจะพาไปดูบรรยากาศการจัดการเรียนการสอนด้วยสื่อเทคโนโลยีภาพ 3 มิติ AR/VR ที่เรียกว่า zSpace กันเลยนะคะ
ก็รู้สึกว่าน่าสนใจมากค่ะ แล้วก็แบบมีความรู้สึกที่ตื่นเต้นที่จะได้ใช้แบบเทคโนโลยีแบบนี้ในการศึกษาค่ะ สำหรับหนูนะคะ มันทำให้หนูรู้สึกว่าอยากที่จะ เรียนมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าอยากที่จะหาข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่เรารู้สึกสนใจมากขึ้นในการใช้ zSpace ค่ะ สำหรับหนูนะคะ หนูคิดว่ามันน่าจะใช้หาความรู้ในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราสนใจ หรือว่าการนำไปต่อยอดอาชีพในอนาคตที่เรารู้สึกว่า เอ๊ะ เราสนใจอย่างเงี้ยค่ะ หาความรู้ในส่วนนี้ zSpace นะคะ มันเหมือนเป็นโปรแกรมจำลองค่ะ ทำให้เรามองเห็นภาพรวมในสิ่งที่บางสิ่งที่เราอาจจะไม่สามารถเห็นหรือว่าสัมผัสได้จากของจริงนะคะ
รู้สึกสนุกกับการเรียนเราได้ความรู้ไปพร้อมกันครับทำให้ไม่เบื่อในการเรียนเลยครับ ทำให้ผมอยากเรียน zSpace ต่อไปครับเพราะว่าสนุกแล้วก็เข้าใจง่ายมากครับ ต่อยอดไปในอาชีพที่บุคคลแต่ละคนสนใจครับ การลงมือของจริงก็คือ อาจจะใช้อุปกรณ์มากมายแล้วก็ต้องฆ่าชีวิตสัตว์ครับแต่ zSpace ไม่ต้องใช้เครื่องมือมากมายแล้วก็ไม่ต้องฆ่าชีวิตสัตว์ด้วยครับ
ค่ะหลังจากที่ได้ลองใช้สื่อ zSpace นะคะก็ รู้สึกสะดวกต่อการใช้งานค่ะแล้วก็แปลกใหม่รู้สึกน่าสนใจค่ะนำมาศึกษา ในประกอบการเรียนการสอนใช้งานได้ง่ายค่ะ หลังจากที่ได้ลองใช้แล้วก็คาดหวังว่าเวลาใช้สื่อแอปพลิเคชัน zSpace แล้วเนี่ยนะคะ เด็กๆสามารถเห็นภาพรวมเนื้อหาที่ยากซับซ้อนที่ฟังบรรยายอย่างเดียวแล้วไม่เข้าใจ เด็กเนี่ยจะเห็นภาพรวม เห็นโครงสร้างและองค์ประกอบของเรื่องนั้นๆมากขึ้นค่ะ แล้วก็ยังได้ศัพท์เทคนิคที่เป็นคำศัพท์วิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษด้วยค่ะ แตกต่างกันค่ะก็คือถ้าเราลงมือทำจริง เวลาทำปฏิบัติการทดลองเนี่ยค่ะ1ก็คืออาจจะเตรียมอุปกรณ์มากกว่า 1 ชิ้น 1 อย่างนะคะ แต่ถ้าใช้เครื่อง zSpace นะคะ ก็เรียนรู้ได้ผ่านหน้าจอเพียงอย่างเดียวก็คือสามารถเรียนรู้ได้ครบเลยค่ะ
ความรู้สึกของครูก็รู้สึกสนุกสนานนะครับ แล้วก็สอนสนุกครับ นักเรียนเนี่ยมีความสุขทุกๆ ครั้งในการเรียนในคาบเลยนะครับ การใช้ซอฟต์แวร์มาจัดการเรียนการสอนเนี่ยครูคิดว่าจะนำซอฟต์แวร์เนี่ยมาใช้ในการเรียนการสอนโดยที่สอดแทรกนะครับเนื้อหาในที่นักเรียนหลังจากนักเรียนทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติไปแล้วครับซึ่งจะทำให้นักเรียนเนี่ยได้มองเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเนื่องจาก zSpace เนี่ยซอฟต์แวร์เนี่ยเขาจะมีการพลิกไปมากลับไปกลับมาได้ซ้ายขวาหน้าหลังได้ก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยได้มองเห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะครับณส่วนนี้ครับ การสอน zSpace เนี่ยกับการลงมือด้วยการปฏิบัติด้วยของจริงใช่ไหมครับก็แตกต่างกันอย่างมากเลยครับในระดับโรงเรียนนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าการจัดการเรียนรู้โดยให้ผู้เรียนเนี่ยลงมือปฏิบัติด้วยของจริงเนี่ยจะช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดการเรียนรู้ได้ดีสุดก็จริงครับแต่บางเนื้อหาเนี่ย ในทางโรงเรียนก็ไม่สามารถที่จะให้นักเรียนลงมือปฏิบัติได้จริงนะครับอย่างเช่นใน part ที่เป็น Anatomy หรือกายวิภาคศาสตร์เนี่ยในมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็จะมีสื่อการสอนก็คืออาจารย์ใหญ่ ที่ให้นักศึกษาต่างๆเนี่ยได้ลงมือปฏิบัติจริงแต่เนื่องจากในโรงเรียนเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่จะเอานำร่างอาจารย์ใหญ่ของเขาเนี่ยมาให้นักเรียนได้ศึกษานะครับแต่ zSpace เนี่ยก็ได้เติมเต็มณส่วนนั้นไปก็ทำให้นักเรียนเนี่ยได้มองเห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เรียนรู้เนื้อหาได้ชัดเจนมากขึ้นเกิดการเรียนรู้ได้มากยิ่งขึ้นครับใน zSpace เนี่ยก็มีการลงมือทำเช่นเดียวกันนะครับเป็นการลงมือทำแบบจริงเช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นการลงมือทำในซอฟต์แวร์ในคอมพิวเตอร์ในรูปแบบ3มิตินั่นเองครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนวัตกรรม 3D เนี่ยไม่ใช่ของใหม่นะคะ อย่างในแวดวงที่เป็นพวกสถาปัตยกรรมเนี่ยการใช้ 3D เข้ามาในกระบวนการศึกษาหรือว่าทำงานเนี่ยมันช่วยลดต้นทุนในการเดินทางที่จะไปดูสถานที่จริงได้ แต่ว่า zSpace เนี่ยได้นำกระบวนการของภาพเสมือนจริง แล้วก็เป็นภาพ3มิติเข้ามาใช้ในระบบการศึกษา ซึ่งมันมีโมดูลที่แยกออกมาอย่างชัดเจนมาก เป็นฟิสิกส์เคมีชีวะนะคะ ถามว่าตอบโจทย์ไหม เราก็ต้องมาดูว่าเด็กๆในยุคปัจจุบันนะคะ ถ้าเรายื่นสารานุกรมอันหนึ่งให้กับเด็ก หรือว่ายื่น ให้เด็กเล่นเกมในโทรศัพท์มือถือเนี่ย เด็กยุคนี้จะเลือกอะไร แน่นอนว่าพวกเขาเนี่ยเติบโตมาในยุคที่มันเป็นทุกอย่างเป็นแอนิเมชันเป็นภาพเสมือนจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรารวมเอาเทคโนโลยีที่เป็นภาพเสมือนจริง3มิติเนี่ยเข้ามาเรียนรู้ร่วมกันกับการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะ มันเลยตอบโจทย์เด็กๆเป็นอย่างมาก ถ้าในแง่ของครูผู้สอนนะคะ เรื่องของประหยัดเวลาในการเตรียมการสอน ประหยัดเวลาในการที่จะเตรียมอุปกรณ์มากมาย อย่างในห้องเรียนเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราให้เด็กเนี่ยทำแลบ 50 นาทีหรือ 40 นาทีเนี่ย ถ้าเด็กจะต้องผ่าอวัยวะสัตว์นู่นนี่นั่น บางทีมันไม่ทัน แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเด็กๆได้เรียนผ่านโมดูลที่เป็นชีววิทยา เด็กๆจะเห็นภาพขององค์ประกอบ ของอวัยวะภายในอย่างชัดเจนนะคะ เขาสามารถที่จะ ดึงออกมาได้นะคะ แล้วว่าถ้าสนใจตรงไหนก็หมุนได้ มันเห็นเป็นภาพสามมิติชัดขึ้น ดีกว่าในหนังสือที่มันเป็นภาพแบนๆนะคะ หรือว่าในวิชาฟิสิกส์เนี่ย ในบางเรื่องอย่างเช่นการทดลองให้นักเรียนต่อวงจรไฟฟ้าเนี่ย บางครั้งอันตรายที่เกิดขึ้นกับภาพกระแสไฟฟ้าเนี่ย เด็กก็จะมองไม่เห็น แต่ในโมดูลของ zSpace เนี่ยมันตอบโจทย์ เด็กเนี่ยถ้าเรียนจากภาพนะ เขาก็จะจำเป็นภาพ แล้วที่สำคัญเนี่ยรักวิทยาเนี่ย น่าจะเป็นโรงเรียนในยุคแรกๆเลยค่ะ ที่เริ่มใช้ zSpace ตอนที่เข้ามาในเมืองไทย เพราะเรารู้ว่า ในบางโมดูลอย่างเช่นชีววิทยาเนี่ยถูกใช้ในบางมหาวิทยาลัยที่มีคณะแพทยศาสตร์นะคะ แล้วเราก็เข้าใจเลยว่าพอการเรียนเป็นภาพเนี่ยมันเรียนแล้วมันจำมันเห็นเข้าใจมากขึ้นกว่าการที่จะมาท่องจำ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าการศึกษาเนี่ยคือเรื่องของการลงทุน การนำนวัตกรรมตรงนี้เข้ามาใช้ให้กับเด็กๆของเราเนี่ยทำให้เด็กเนี่ย เรียนรู้เทคโนโลยีสมัยใหม่ แล้วก็พอเขาเกิดภาพจำ พอเรียนไปในระดับอุดมศึกษาในระดับที่สูงขึ้น เขาจะเข้าใจสิ่งนั้นได้ง่ายขึ้นมากกว่าการท่องจำในตำราค่ะ ก็เลยคิดว่า zSpace เนี่ยตอบโจทย์สำหรับการศึกษาไทยในยุคนี้จริงๆ คือถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากให้เด็กทุกคนเลยได้เข้าถึงเทคโนโลยีตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นการศึกษาที่เป็นระดับนานาชาติเขาใช้กัน แล้วก็การศึกษาของไทยจะได้ทัดเทียมไปใน ต่างประเทศด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ